ถ้าเรามาพูดถึงเราการกำหนดในฐานกายต่อ นอกจากนั่งคูยกเข้าเหยียดอวัยวะออกยกมือแล้วหรือยืนยกมือก็ตาม เราอาจจะกำหนดในท่าเดินก็ได้เดินจงกรมเนี่ย ในระหว่างที่เดินจงกรมเนี่ย นะเรายืน นะแล้วก็เราก็ให้ตรงไปแนวทางเดินจงกรมเนี่ยพยายามปลายเท้าถ้าใครแบะก็ให้บิดเข้าให้มันขนานกันทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา นะเพื่อจะได้เดินไปข้างหน้า นะแล้วก็ อย่าจิกปลายเท้าเวลาเดินนะจิกเขาครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นคนพวกมีโลภะ คนมีความโลภอะไรเนี่ยจะเดินจิกปลายเท้าคนที่มีความโกรธจะเดินลงส้นเท้า คนที่มีความหลงจะเดินแบกปลายเท้า ปลายเท้าเนี่ยมันจะแบกออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกเพราะว่าการฝึก นะดัดปลายเท้าให้มันขนานกันทั้งสองข้าง จะเป็นการฝึกสติเหมือนกัน นะเพราะว่ามันเป็นการฝืนเป็นการฝึกสติ เวลายกเท้าเนี่ยเราจะยกปลายเท้ากับส้นเท้านี่ให้มันเสมอกัน ขึ้นมาจากพื้นนะ เวลาก่อนเท้าพ้นพื้นมันจะมีวูบหนึ่งใต้ฝ่าเท้าหรือกำหนดวูบไม่ได้ก็เวลาเท้าพ้นพื้นเนี่ยเราเดินบนดินก็ดีเราเดินบน พื้นกระเบื้องก็ดีที่ปูเนี่ยนะ พอดึงหรือพื้นกระดานก็ดีเนี่ยพอก่อนเท้าจะพ้นพื้นมันจะมีเหนียวเนึบหนึ่ง แล้วก็กำหนดตรงเหนียวเนึบหนึ่งใต้ฝ่าเท้านั่นก็ได้ก่อนเท้าจะพ้นพื้นเนี่ยเป็นความเขาเรียกว่าความรู้สึก หรือถ้าใครกำหนดเสียววูบหนึ่งได้ก่อนเท้าพ้นพื้นก็กำหนดอันนั้น นะแล้วก็เสือกไปนะเสือกไปตรงๆอย่าเสือกแบก นะพยายามฝืนหน่อยเสือกไปตรงๆ นะตั้งสติที่5นิ้วเท้ามันจะมีความเสียวความรู้สึกหรือลมปะทะ5นิ้วเท้าหรือมีความเสียว หรือมีความรู้สึกทั้งฝ่าเท้าเราก็กำหนดความรู้สึกในฝ่าเท้า ตาเรามองต่ำอย่ามองซ้ายมองขวามองบนมองล่างอะไรในระหว่างเราเดินจงกรมนี่เราต้องการใช้สติของเราจ้องอยู่ที่ความรู้สึกในการเดิน ส่วนตานี่ที่เรามองแค่แอกเกวียนโคหรือเรามองแค่ไปประมาณสักวาหนึ่งเนี่ยเพื่อป้องกันการไปเหยียบงูเหยียบมดเหยียบแมงตกหลุมตกบ่อไปสะดุดตอนะ เรามองเพียงแค่นั้น นะเราอย่าส่งสายตาไปมองต้นไม้ไปมองนาฬิกาไปมองเพื่อน อะไรแต่มีอะไรนะสติมันออกเพราะสติเราไปอยู่ที่ภายนอกเนี่ยมันไม่รวม เรากำลังเดินอยู่เราต้องการทำให้เป็นอารมณ์เดียวเนี่ยต้องพยายามสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายให้มากที่สุดเราจะฝึกใจของเราให้มันอยู่กับ ในการเดินเนี่ย ยกกำหนดความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าเสือกไปตั้งสติกำหนดความรู้สึก5นิ้วเท้า วางลงเท้ากระทบพื้นเนี่ยแล้วก็กำหนดอย่างนี้ แล้วเรายก เรายกซ้ายเรายกตรงๆนะยกซ้ายอาจจะเอ็นขวานิดนึงยกขวาอาจจะเอ็นซ้ายเนี่ย ยกปลายเท้าส้นเท้าเสมอกันมันจะมีความรู้สึก เสือกไปตั้งสติให้ท่าทำไมถึงว่า พยายามอย่างงอเข่าเวลาเดินเพราะว่าถ้างอเข่าเนี่ยสมาธิมันเข้ามาก นะครูบาอาจารย์บอกกัน นะเราทดลองดูก็ได้ถ้าเราเดินแล้วพยายามยกซ้ายเอ็นขวายกขวาเอ็นซ้ายนิดนึงเนี่ย นะแล้วก็ ให้มันอย่างงอเข่ามากเนี่ยนะมันจะพอเสือกเท้าไปเนี่ย ไอ้พวก สติของเราที่ไปอยู่กับความรู้สึกที่เท้าเนี่ยจิตของเราอยู่ที่เท้าเนี่ยมันก็คือวิญญาณนั่นเองพอกำหนดที่นั่นแล้วมันก็จะพุ่ง ตามระบบเส้นประสาทของเราผ่านขาผ่านหัวเข่าผ่าน สะโพกมาเข้ามาสัมผัสที่หัวใจนี้ได้ง่าย ในระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยมันจะเส้น มันจะลึงรัดบางทีอาจจะโคลงเคลงบ้าง โคลงเคลงบ้างเราให้กำหนดความรู้สึกที่ใต้ฝ่าเท้านั้นเรื่อยไป นะมันอยากจะโคลงก็จึงมันอาจจะตึงหัวบ้างแน่นหน้าอกบ้างเราก็กำหนดความรู้สึกที่ใต้ฝ่าเท้าเรื่อยไปในการเดิน เพราะขณะนี้เรากำลังเดินอยู่เราต้องกำหนดสติสัมปชัญญะ ในขณะที่ว่าก้าวไปข้างหน้า ก้าวมาข้างหลังเดินกลับไปกลับมาหรือถอยกลับมาข้างหลังเราก็ต้องกำหนดสติสัมปชัญญะในการยก เสือกไปแล้วก็วางลง แล้วกำหนดแค่สติสัมปชัญญะไม่ต้องบริกรรมอะไรไม่ต้องบริกรรมคาถาอะไรทั้งสิ้น นะจิตของเราเนี่ยจะต้องถูกฝึกให้อยู่กับสัมปชัญญะในฐานกาย นะในฐานคู่เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ย เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เดินเนี่ยความรู้สึกนะเหมือนว่าเรายกมือจากความรู้สึกในมือเนี่ยก็กระแสไอ้พวกวิญญาณมันจะเข้ามาสัมผัสที่ในทรวงอกของเราที่เป็นที่อยู่ของจิต นะจนเกิดมโนสัมผัส การยกเท้าก็เหมือนการเสือกไปเนี่ยกำหนดมันเป็นการกำหนดความรู้สึก แล้วมันจะพุ่งผ่านขาของเราวิ่งตามเส้นระบบประสาทเข้ามาสู่ส่วนของหัวใจส่วนของจิต นะเกิดมโนสัมผัสแล้วก็เป็นมโนวิญญาณทะลุหลังขึ้นไปบนสมองด้านบนอาจจะหน่วงศีรษะบ้าง แล้วก็จับความรู้สึกให้คมชัดเพื่อทลายการยึดไอ้ตัวนี้ออกไปจนกระทั่งมันโปร่ง ก่อนโปร่งมันอาจจะมีนิมิตบ้างมีอาการต่างๆ นะที่ว่าเป็นส่วนของวิบากเนี่ย นะมาสนองเราบ้างนะเราก็กำหนดแค่ความรู้สึกจะมีความฟุ้งซ่านจะมีราคะโทสะโมหะแล้วก็กำหนดความรู้สึกอย่างเดียว เดี๋ยวมันก็เข้าที่ของมันเอง นะถ้าเราเดินแล้วรู้สึกตึงหน่วง ตามแขนตามขาอะไรแต่มีอะไรนี่เรียกว่าเราเริ่มเข้าได้ผลบ้างแล้ว เราพึงให้ผ่านจุดนี้ไปด้วยการเจริญสติอยู่กับสัมปชัญญะเขาเรียกว่ามีสมาธิและกับวิปัสสนายังไม่ถึงวิปัสสนาก็เป็นปัญญาแบบโลกียะก็คือเห็นรู้ชัด จนกระทั่งมันดับไปเพราะว่าปล่อยตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วจนมโนวิญญาณผ่านแล้วก็โปร่งไป เพราะนั้นเราก็ปฏิบัติแค่นี้ถ้าเดิน ถ้านั่งแล้วก็นั่งยกมือแล้วก็ดูใจเต้นถ้ามันเห็นถ้าไม่เห็นแล้วก็ยกมือ เดินแล้วก็เดินอย่างนี้ ถ้านอนนะ นอนแล้วก็ดูใจเต้นได้ท่านมีใจเต้นถ้าไม่มีใจเต้นก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปก็ว่าฐานเวทนา ในฐานกายจบไปแล้วนะ อันนี้เรามาพูดถึงฐานเวทนาบ้างล่ะ ถ้าฐานเวทนาเรายืนนานๆแล้วใต้ฝ่าเท้าของเราเนี่ยมันเจ็บเดินเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนะใหม่ๆฟุ้งซ่านต่อไปมันเจ็บมันก็ฟุ้งไม่ไหวแล้ว นะเจ็บใต้ฝ่าเท้าเราก็เอาสติของเราดูอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราดูที่เวทนาความเจ็บอย่างเดียวมันเป็นสมถะ มันไม่เข้าสู่วิปัสสนา อันนี้เราต้องดูความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าอาจจะมีความรู้สึกแบบเลือดฉีดก็ดีหรือชีพจรเต้นก็ดี นะเราดูตรงนั้น แต่ว่าความเจ็บเนี่ยเป็นตัวดึงสติของเราดีได้เหมือนกันแต่เราต้องการจะดูวิปัสสนาถ้าท้ายเป็นวิปัสสนาคือตัดอุปทานในรูปนามเราไม่ต้องการที่จะดับแบบกดข่มไม่เฉยเพราะมันเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าไอ้สิ่งที่เสื่อมได้เนี่ยเราไม่ต้องการแต่ว่าในการยืนเนี่ยมันจะต้องอาศัยสมถะก็คือความเจ็บนั่นเองก็คือฐานเวทนา นะ พอเราดูใต้ฝ่าเท้ามากเข้าแล้วก็ แล้วมีเลือดฉีดเนิบหนึ่งเนิบหนึ่งเราก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเป็นที่เกาะของสติเขาเรียกว่าเห็นเวทนาและในเวทนา มันก็จะสะเทือนถึงจิตก็เกิดมโนสัมผัส นะมโนวิญญาณแล้วก็ทะลุออกทุกทวารนี่เป็นแนวทางฐานเวทนา ฐานเวทนาเนี่ยมันเป็นฐานเสวยอารมณ์สุขทุกข์หรือความเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจท่านถ้ายืนแล้วก็ท่านั่งเราก็อาจจะดูก้นสัมผัสกับพื้นเนี่ยดูนั่งไปนานๆแล้วมันก็เจ็บก้น ในเจ็บก้นนั้นนะว่านั่งไปนานๆก็จะมีเลือดฉีดเนิบหนึ่งเนิบหนึ่งหรือชีพจรแวบหนึ่งแวบหนึ่งหรือเหน็บกินอะไรก็ดูที่เหน็บกินก็ได้ แล้วมันก็จะเข้ามาสู่สะเทือนถึงจิตก็คือแน่นหน้าอกและเครียดศีรษะแล้วก็โปร่งไป ถ้าโปร่งได้ก็เป็นเรียกอะไรเห็นรูปนามเกิดดับถ้าโปร่งยังไม่ได้ยังมึนยังซึมยังเซ่อยังเครียดอยู่อย่างนี้ยังเห็นแค่สติสมาธิยังยึดอัตตาอยู่ นะเวลานั่งเนี่ยเราอาจจะดู ที่ว่าถ้าใครเคยยกของหนักมาแล้วมันเหมือนอาการที่เรียกว่ามันเสียวหลังตรงบั้นกระดูกสันหลังบั้นเอวนั่นแป๊บนึง แล้วมันก็มีอาการเจ็บๆแววๆงั้นเวลาเรานั่งยืดหลังตรงมันนะถ้ามันมีตรงนั้นนะ เราก็เอาสติของเราตั้งที่ฐานเวทนาก็ได้จนกระทั่งสติสมาธิของเราเข้าที่ แล้วไม่ไปไหนแล้วแล้วก็เวทนานั้นดับไปเนี่ยเราก็ดูสัมมัญญะต่อไป เห็นเวทนาและในเวทนาอาจจะดูใจเต้นหรืออาจจะมีความรู้สึกไอ้ตรงกระดูกสันหลังนั่นก็ได้ เนี่ยแล้วก็ดูจนกระทั่งมันเห็นมโนสัมผัสมโนวิญญาณพุ่งทะลุออกทุกทวารไปแต่กว่าจะผ่านนั้นได้บางทีมันก็ต้องผ่านทุกข์ แล้วดูจนกระทั่งมันดับแต่ก็ดูที่ไหนเราก็ดูที่ความรู้สึก กับเวทนาสองตัว ถ้าเรายังฟุ้งซ่านเราก็ดูเวทนาต่อไปถ้าหายฟุ้งซ่านแล้วทันปัจจุบันแล้วเราก็ดูให้เจอความรู้สึกจะได้เข้าไปตัดอุปทาน ในเวทนาอันนั้น